นักเรียนอธิบายด้วยครับ
ประโยคสัญลักษณ์ เจ็ดร้อยสี่สิบสามคูณหกพันห้าร้อย วิธีคิด ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ เป็นหลักหน่วยก็ใส่ตรงกับหลักหน่วย ศูนย์คูณสี่ ได้ศูนย์ก็เติมในหลักสิบ เพราะว่าเป็นหลักสิบ ศูนย์ไปคูณกับอะไรก็ได้ศูนย์ พอตัวที่สองก็มาเติมตรงหลักสิบ เพราะว่าศูนย์ตัวนี้อยู่ในหลักสิบ ห้า ห้า อยู่ในหลักร้อย ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ใส่ในหลักร้อย ห้าสี่ ยี่สิบ บวกอีกกับตัวทดหนึ่ง เป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง ห้า ห้าเจ็ดสามสิบห้าบวกสอง ห้าเป็นห้าสิบเก้า หก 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 สามเป็นสิบแปด ใส่แปดที่หลักพัน สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง หกสี่เป็นยี่สิบสี่ทดหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองบวกสองเป็นสี่สิบสี่ แล้วนำมาบวกกัน ศูนย์ไม่มีตัวบวกชักลงมา เป็นห้า แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้า ใส่สี่ เก้าบวกห้าเป็นสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้ากับตัวทดหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ประโยคสัญลักษณ์และวิธีคิดในข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อนด้วยครับ
ผิดตรงนี้ค่ะ
แก้ให้ถูกครับแก้ยังไง แสดงวิธีคูณด้วยนะครับ
ตลอดตั้งมีกัน
แสดงว่าตัวไหนคูณกับตัวไหนครับคูณใหม่เลยแถวนั้น
แค่เป็นเลย
อืม อืม อืม
สามคูณศูนย์ได้ศูนย์สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามห้าเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สาม สามหกเป็นสิบแปดทดหนึ่งเป็นสิบเก้า สี่ศูนย์ได้ศูนย์สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ห้า เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองสี่หกยี่สิบสี่ บวก อีกสองเป็นยี่สิบหก เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ดคูณหก เป็นสี่สิบสอง บวกตัวทดสาม สี่สิบห้าเป็นสี่สิบ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด โจทย์ปัญหาในข้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ